สวัสดีครับผม ครับ มาพบกันคือเก่าครับผมกับบ่าวสกลคนย่อครับสบายดีสุขุสุคนเนาะครับผม ครับมื้อนี้บ่ว่าอย่างไรหรอกมื้อนี้มาดึกจังหน่อยมื้อนี้ ทุ่มกว่าล่ะก็โอเคครับผมผมจะพามากินแกง หน่อไม้ใส่เห็ดผึ้ง โอ้ฮ้อนๆควันตวดๆอยู่ โอ้ เต็มทะอาญะพี่น้องเลย เนาะ ผักกับบ่มีหรอกมีแตงนี่แหละกินกินกับ แตง ฮ้อนๆอยู่ นะเนาะกินโลดครับผม อืมหิวมะแซ่บๆเหมือนกันครับอืม ลองมากินข้าวเล้งครับผม เออคักขนาด มีลูกดูดพร้อม ครับครับ ตู้ ให้มันเสียพี่น้องเลย ฮ้อนก็ฮ้อนบัดเลย จุกปะ อืม อืมแซ่บพี่น้องเลย ฮ้อนลวกปาก พี่น้องเอ้ย คัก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  เนื้อพี่น้องเด้อ ยังเป็นยังบ่กินข้าวแรงกะ โอ้ เอาปักน้ำแกงเนาะ เห็ดเพิ่งคักขนาด ฮ้อนบัดนี้ สดร้อนๆ อะ ฮ้อนพี่น้อง ครับ ครับ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ อืม โอเคนะครับผม ครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ อืม เพจบ่าวสกลคนย่อครับผม ทุกช่องทางนะครับผม ที่ผมลงไป เอ่อ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจติดตามให้ผมนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม กดหัวใจให้ครับ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ สุผู้สุคนแหละครับผม ครับผม ครับผม แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ